ผู้ประกอบการรถสองแถวที่จังหวัดกำแพงเพชรตอนนี้กำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเลยนะครับคืออาจจะเรียกได้ว่าพวกเขาโดนสองเด้งนะครับอย่างแรกก็คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ลูกค้ามาใช้บริการน้อยลงหนำซ้ำตอนนี้น้ำมันยังมีราคาแพงขึ้นอีกหลายคนจึงตัดสินใจเลิกวิ่งรถไปแล้วครับ พอผู้สื่อข่าวไปที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกำแพงเพชรก็เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับค่อนข้างเงียบเหงา แทบจะไม่มีผู้มาใช้บริการเลยครับ ส่งผลในขณะนี้กลุ่มคนขับรถสองแถวประจำทางระหว่างอำเภอกำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก นายธวัชชัยเลิศชัยอายุ หกสิบสาม ปีเป็นหนึ่งในคนขับรถสองแถวสายกำแพงเพชรวังเจ้าตากเปิดเผยว่าผลพวงจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และราคาน้ำมันที่ปรับสูงขึ้นทำให้กลุ่มคนขับรถตอนนี้เดือดร้อนครับเพราะบางวันเนี่ยแทบไม่มีผู้โดยสารเลยครับที่ผ่านมาหลายคนต้องขายรถแล้วก็หยุดวิ่งไปแล้ว
ก็รถผมนี่ จอดอยู่บ้านสามคันวิ่งไม่ได้
อืม
นี่เข้าตั้งแต่แปดโมงสี่ห้ายังไม่ได้ออกเลย
อืม
วันละสองรอบสี่ขา
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยวิ่งไม่ได้ไม่มีคน
ค่ะ
คนน้อยลงน้อยลงโรงเรียนเปิดก็ยังพอได้วันละเที่ยวตอนนี้โรงเรียนปิดยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย ก็วันไหนได้มาก็มาไม่ได้มาก็
จอด
เข้าบ้านจอด
คือถ้าไม่มีผู้โดยสารก็ไม่วิ่งเลย
อ่ามันวิ่งไม่ได้เพราะขากลับมันไม่แน่เลยว่าจะได้หรือไม่ได้
อืม ก็เท่ากับเราไม่มีรายได้เลย
ไม่มีรายได้เลย
โดยที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกำแพงเพชรตอนนี้จากการไปตรวจสอบของผู้สื่อข่าวพบว่ามีรถสองแถววิ่งเหลือเพียงสามเส้นทางคือเส้นทางในตัวเมืองกำแพงเพชรเส้นทางกำแพงเพชรไปตากแล้วก็เส้นทางกำแพงเพชรคลองขลุงนะครับส่วนสองแถวที่วิ่งระหว่างอำเภอตอนนี้เลิกกิจการหมดแล้วเนื่องจากไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายได้รายรับไม่เพียงพอกับการดำรงชีพเพราะว่าผู้โดยสารเดินทางน้อยลงนะครับเราพยายามจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า ในหลายๆมุมหลายๆมิตินะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่า ภาคส่วนที่จะสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้นะครับ